แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ยำไข่ดาว ใส่ผลไม้กับผักที่เราชอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ครัวคุณต้นไอทีค่ะ จะมานำเสนอ สูตรยำไข่ดาวค่ะ ยำไข่ดาวนะคะ กับผลไม้ที่เราชอบ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะเพื่อนๆตำพริกให้แหลกนะคะเพื่อนๆ
Okay.
ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปนะคะ แล้วก็ เติมน้ำปลานะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ บีบน้ำมะนาวลงไป
Okay.
ใส่ผลไม้หรือผักที่เราชอบ
Okay.
ใส่ไข่ดาวหั่นพอคำลงไป เทน้ำยำที่เตรียมไว้
Okay.
แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ยำไข่ดาว ใส่ผลไม้กับผักที่เราชอบ เมนูนี้เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็ทำง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ครัวคุณต้นไอทีหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ